ยางขาดเลย
สวัสดีครับ <laughs> มาหามิมอีกแล้ว อยู่ว่างๆ
นู่นไง
จะเที่ยงแล้ว นี่ครับ
มิม
เจ้าตัวเล็ก
สวัสดีครับ
<laughs> แล้วมาก็พี่ชายนู่น ยิงหนูแปดแปดแปด <laughs> ไปครับ เดี๋ยวไปให้ดูมิมครับผม
ยาง
อยู่ติดกับทางรถไฟครับผม อันนี้มาหาทางรถไฟเหมือนเดิม ครับ ดูก่อนว่ามีน้ำป่ะ เนาะ โอ้โหล้างครับผม นี่ครับผม มิม
ไม่มีน้ำ
รูโบเบแก้ว นะครับ ไปปล่อยมัน
เฮ้ยยิง
ไม่เอาครับผมสงสัยจะโดนลูกยาง ลูกยางของพี่ชายเขายิงหนูเมื่อกี้มิมทำท่าจะแตก
เฮ้ยนี่หนูตายอีกตัวแล้วเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยนี่
โหผมไม่ได้เอายางมาดิตัวใหญ่ไหม
ตัวเล็ก
อ๋อ
ตัวน้องไม่ได้
เนี่ย
ตายเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นั่นตายไปยอดนู่น
เนี่ย
นี่ไงนี่ตายลงมาแล้วโอ้โหหนังกระติกนี่ก็ไม่มียางมันจะหลุดแล้ว
<laughs>
ไปไหน
ผมก็ลืมของผมมาอยู่ในรถนุ่น
ไปไหนแล้วมัน
ไปครับไปเดี๋ยวไปหา ดูมิมใหม่ครับผม
ยิง
รอดไปได้
นี่อีกหลังครับผมเพิ่งจับครับ เดินผ่านไปแท้ๆครับผม ไปครับ ย้อนกลับครับผม เ
โอ้ยพาไปบ้านยุตินะ
ดินมาตามทางรถไฟครับผม นู่นรถจอดไว้ที่สถานีนู่น นะครับรถไฟทางรถไฟครับผม
โอ้ย ดูบ้านนะไม่น่า เอาบ้านมาทรมาน
<laughs> อารมณ์ดีเนาะ ดูแงะหน้าแงะหลังกันบ้างเด้อ <laughs> รถไฟมาไม่รู้เรื่องอีก
พ่อด้วย
เนี่ยเดี๋ยว <laughs> ตัวน้อย แสบเหลือเกิน ถอดเสื้อแล้วครับ ทำท่าจะร้อนวะ <laughs> ไปครับเดี๋ยวไป หาดูมิมกันใหม่ไปที่อื่น ไปครับผม
พ่อถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็ตุ้ง
ไปครับหาใหม่ครับผม เพิ่งมาจับ ลังกระเปาะครับผม นู่น มาดูถนนลาดยางครับ นี่ครับผม ไปขอควันลนดูมีน้ำเปล่ายังไม่รู้ครับผมไปครับ
ไม่
ออกมาแล้วครับผมน้ำมีครับผม
แต่ลังเล็ก
<laughs> นี่แต่หัวน้อย หลังไม่มีตัวอ่อนเลย ไปครับไปหาใหม่ครับผมเดี๋ยวคอนมันชี้มางี้วะหนูหลังใหญ่อยู่แถวนี้ป่ะ ดูก่อนดิ โอ้ย คอนชี้มาอย่างเงี้ยครับผม แต่มันจะเหมือนเดือน4เดือน5หรือเปล่าไหมครับไม่รู้นะครับ ถ้าเดือน4เดือน5นี่ตามคอนเจอเลย นะครับ ไม่มีแล้วมั้งหมด ไปครับผมไปหาใหม่ เดินไปดูเรื่อยๆครับผม สวัสดีคนครับผมหามิ้มไม่ได้ครับผมนี่ <laughs> มาล่อจิ้งโก่งกัน หรือจิ้งหรีดครับผม <laughs> โน่นดูเจ้าตัวเล็ก ขุดใหญ่เลย <laughs> นี่ครับ
ลูกพวกเอฟ
ได้มามั่งแล้วครับผม 4-5 ตัวนะครับ ลองครับผม
อุ้ยพ่อเจอแล้ว
ฮะเจอแล้วไง
ใช่
จับดิจับอ๋อตัวใหญ่ด้วย นี่ครับผมจับตัวเล็กขุดเจอ
เข้าไปแล้ว
นะครับไหน
เนี่ยมันเอ้ยมาได้พ่อ นี่
นี่แปะเอากระป๋องมาเอ๊ะ
เจ็บ ขวด
ขุดได้เลยเนาะ
ถ้าพ่อหนูไม่รอพ่อหรอก
นี่ ครับ ตัวใหญ่ครับผมอุ้ย ตัวใหญ่ครับ
นี่ ได้มาเยอะแล้ว
เบลอเลย
อ่ะใส่รีบใส่เร็ว
<laughs> อ่ะหนู
อ่ะ
มองกล้องด้วยดิ
อุ้ย พ่อ
ไม่มองกล้อง
อะไรเนี่ย
ขามันหลุด อ่ะบอกให้มองกล้อง
ใส่นะ
ไม่ใช่
ลืม
มองหวัดดีไม่มองกล้องยังไงเนี่ยแต่เดี๋ยวผมขอขุดก่อนครับผม
ดูดิพ่อ
ตรงนี้เยอะเลยครับผมเดี๋ยวขอขุดตรงนี้ก่อน
พ่อตรงนู้นด้วย
นะครับไปขอขุดก่อน
มาดูกันว่าเราจะได้กี่ตัว และเราจะเอาไปทอดกินยังไง เนาะ
จอบไม่ค่อยคมเลย
โอ้ยเย็นนี้มีตัวแน่
หากินแบบบ้านๆครับผม
เฮ้ยพ่อ เบานะเบานะ
กล่องเราไง
เผื่อมีตัวพ่อไปฟันตัวขาด
ไม่โดะไม่ขาดไม่เคยนะ ดูมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวมือ
นี่รู้อะไรนะ
ใช่ที่ไหน
ดูจอมปลวกเนี่ย
เนี่ยมันมีรังเนี่ย รังมันอยู่ตรงเนี้ย
พ่อ ไม้เลย พ่อ เอาไม้แตะ
นี่รู้มานี่
นะ กด stop shift ดิ
แป๊บครับ อ่ะเจอแล้วครับผมนู่นเจ้าตัวเล็กกำลังจับครับผมจับไปดิหนูเดี๋ยวเละ ตัวอ่อนด้วย โอ้โห ตามพวกนี้ครับผมรูหายหมดเลย
เฮ้ยพ่อ
ผมก็ไม่เคยขุดด้วยครับผมเพิ่งจะมาขุดนี่นะครับ ชวนเจ้าตัวเล็กมาขุดโอ้ไม่จับซะแล้ว
ว้า ก็มันดีดแรงมากเลย
ตัวใหญ่ครับ
อ่ะหนูกลัวมันอะ
บอกดีดแรง อ่ะ
อ่ะ ก็
<laughs> ไอ้หน้าหมา อ่ะขุดเองเลยไง หุยมีแน่มีแน่เดี๋ยวให้พ่อขุดหนูขุดไปโดนตัวมัน อ่ะยังไม่เจอเลยครับผม
แต่หนูเจอรูแล้ว
ไปขุดกันต่อครับ อาจจะมีสองตัวคู่
พ่อหนูเจอรู พ่อ
เจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
ตัวอ่อนอีกแล้ว
หนูขอจับแท่งหน่อย
นี่ครับผม ตัว แล้วอยู่ตรงนี้รูมันจะมี <laughs> ตัวหรือเปล่าแต่นี่ตัวครับผม
ตัวดีจังเลย
ตัวอ่อนครับ ตัวใหญ่ ยังไม่มีปีกเลย ผมก็ไม่เคยขุดแล้วครับเนี่ย ชวนไอ้ตัวเล็กมาขุด มันไม่รู้จะอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรครับหามิ้งก็ไม่ได้
พ่อหนูเจอรูอีกแล้ว
นี่ครับ <laughs> เลยมาซัดไอ้ตัว จิ้งหรีดหรือเขาเรียกจิ้งโก่งก็ไม่รู้เนี่ย
จิงโก่งมั้ง
จิ้งโก่งไงตัวมันใหญ่เนาะ โอ้โหได้หลายตัวแล้วครับผม
พ่อหนูพ่อไปขุดตรงนู้นดิ
ไปเดี๋ยวผมขอตามรูนี้ก่อน
พ่อไปขุดตรงนู้นได้ไหม เจอไหม
รูที่สองตันครับผมไม่มีไหนตัวเล็ก
เนี่ยรู เนี่ยรูเนี่ยนะ
นี่ไง เดี๋ยวผมขอตามรูเจ้าตัวเล็กก่อน พอจะมีป่ะผมเหนื่อย ให้เจ้าตัวเล็กขุดเจอแล้วครับผมเจ้าตัวเล็กขุดเจอครับผม ไปเขาเก่ง อ่ะหนูลองเอาไม้แทง
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วพ่อ
กับตรงนั้นแน่น่ะตัวอ่อนอีกแน่
เอามา มาแซะ
ค่อยๆ ดูที่จะจับได้ไหม ไปแซะงั้นได้ไงหนูเดี๋ยวให้พ่อแซะให้ก่อนแป๊บนึง เนี่ย แซะให้มันกว้างๆมันได้ออกมาเดี๋ยวออกมาหนูจับเลยนะเดี๋ยวพ่อจะเขี่ยมันออกมา ประวัติศาสตร์ที่มาขุดไอหลีกัน อ้าว กล้าจับไหม
ขวด
กลัวไหม
ไม่อะแต่กลัวตัวแข็ง
อ่ะหนูจับขวดไว้ อ่ะ ใส่
เนี่ยเจออีกพงอ่ะพ่อ เจออีกพงและนี่อีกรูเนี่ย
ไปเดี๋ยวดูอีก เผื่อเจออีก มาโดดออกจากรูครับผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จับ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  เอา ตัวเล็ก ดูที่ไอตัวเล็กมันจะจับได้ไหม
หยุดเลย นี่ดักไว้เลย
กลัวกลัว กลัว
กลัว อุ้ยอย่า
เอา ว่า ไม่ได้กินซะบ้าง ได้ไหม อ้าว
แจ๋ว
ปิด
เนี่ยมันกินฉุนน่ะ
นี่ มันมีรอยคนขุดด้วยครับผมเนี่ย รอยครับผม
อ้าวเจอแล้วใช่ไหม
ใช่เปล่า
ขวดแม่งครับ
พอแล้วมั้งเหรอ
ไม่
โหนี่รอยขุดเต็มเลยครับ
แม่ บานเลย
เอาไปครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีแล้ว
ทำมาหากินแบบชาวบ้านชาวบ้านครับผมแบบบ้านๆนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไปครับผมสวัสดีครับอีกรอบครับผม